ต้องบอกว่าเรื่องนี้นะคะน้ำตานองจอกันแน่นอนค่ะเดี๋ยวเราไปพบกับนักแสดงที่ถ่ายทอดละครเรื่องนี้ค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณกวางกมลชนกค่ะแพรวานิชาภัทรพี่โดโดยุทธพิชัยทอยปฐมพงษ์และเฟยภัทรค่ะ ตามมาด้วยไบรท์วชิรวิชญ์นะคะนาราเทพนุภาและผู้กำกับการแสดงนะคะคุณวุฒิอัษฎาวุธเหลืองสุนทรค่ะ
เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันหน่อยนะครับเพราะว่าดราม่ามากๆเลยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ เมื่อสักครู่นี้ครับดูจากตัวอย่างละครไปแล้วเข้มข้นมากมายเหลือเกินถามพี่วุฒิก่อนเลยครับเรื่องนี้คุณแดงศัลยานักเขียนบทละครโทรทัศน์ที่ใครๆก็ต้องการตัวมากที่สุดมาเขียนบทละครโทรทัศน์เรื่องนี้ให้เป็นมายังไงทำยังไงคุณแดงถึงยอมรัดคิวมาเขียนบทให้พี่วุฒิครับ
พี่แดงมาด้วยนะครับ ขอ follow วันนี้พี่แดงศัลยานะครับ ให้เกียรติกับ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะค
งาน
ขอเสียงปรบ
ะ
ในวันนี้ด้วยครับ
มือด้วยสวัสดีพี่แดงด้วยนะครับ
ต้องบอกว่า โชคชะตาครับทำให้เรามาเจอกัน แล้วก็ทำละครดีๆ
ครับ
แบบนี้ให้กับ ผู้ชมละครไทยได้ดูกันนะครับ เชื่อว่า ไม่เคยมีละครที่เล่าเรื่องแบบนี้อย่างตรงไปตรงมานะครับ แต่ไม่น่ากลัวนะฮะต้องลองดูครับพรุ่งนี้ตอนแรกครับ นะฮะ 20:10 น.นะครับ รอดูหน้าทีวีนะครับ ผมสนุกแน่นอน
ค่ะ คือนอกจากคุณแดงศรยาแล้วนะคะดูจากชื่อนักแสดง
ครับ
รุ่นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะการทำงานยากหรือเปล่าแล้วเคมีกับนักแสดงคนอื่นนี้มันเข้ากันได้ดีไหมคะพี่วุฒิ
คือดูจากรายชื่อแล้วนะฮะสนุกทำงานสนุกครับเพราะว่าทุกคนเตรียมตัวมาดี แล้วก็น้องๆรุ่นใหม่นะไม่ว่าจะเป็นทอยเฟยแพรวานะครับนาราแล้วก็ไบรท์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเลือดใหม่นะใช่ไหมมีคนรักเยอะเลยใช่ไหมครับขอเสียงคนรักทุกคนตรงนี้หน่อยนะฮะ นี่ฮะเพราะฉะนั้นมัน สนุกอะในการทำงานนะครับแต่ว่ามันมีบางจุดที่เราจะต้องปรับเข้าหากันเพื่อนำเสนอตัวอักษรที่มาจากบทของพี่แดงนะครับให้กลายมาเป็นภาพที่ชัดเจนนะครับถูกต้องแล้วก็ฝีมือของพี่กวางกมล
ค่ะ ค่ะ อืม
ใช
ชนกพี่
่
ใช
โดโด้นะครั่บซึ่ง
ครับ
ไม่ต้องพูดอะไรกันมากนะฮะทั้งสองท่านเนี่ยนะครับสุดยอดของนักแสดงไทยอยู่แล้วจริงไหมครับขอเสียงปรบมือให้ทั้งสองท่านนะครับการกลับมารับเล่นละครอีกครั้งนะฮะ
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
งั้นถามพี่กวางกมลชนกก่อนเลยละกันครับกับบทบาทแม่ในเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับยากที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาเลยหรือยังครับพี่
ยากที่สุดไหมไม่ได้ยากที่สุดนะคะ
ครับ
แต่เป็นเรื่องที่ แรงที่สุด
อ่า
ในความเป็นแม่ที่แรงที่สุดคือหมายถึงว่า
ครับ
ลูกแท้ๆของตัวเองโดนสามีแท้ๆของตัวเองซึ่งเป็นพ่อของลูกข่มขืน
อืม
สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่จริงๆแล้วต้องบอกว่าสะท้อนสังคมปัจจุบันซึ่งมีอยู่เยอะมากแต่ละครเรื่องนี้ไม่ใช่ละครที่ อุ้ยทำให้มันแรงเข้าไว้ไม่ใช่นะคะ คือเรื่องราวฟังดูรุนแรง แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นทางออกของปัญหาของสังคม คนที่ดูเรื่องนี้จะได้แง่คิดมากมาย ละครเรื่องนี้ไม่มีตัวละครไหนจะฆ่าตัวตายเหมือนในสังคมปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอุทาหรณ์ให้ในสังคมว่าเมื่อเราเจอปัญหาที่เราคาดไม่ถึงแล้วเนี่ยเราจะดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างไร อย่าท้อแท้สิ้นหวังทุกปัญหามีทางออก ซึ่งตัวละครอรดีที่กวางเล่นเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ต่อสู้กับชีวิต เราให้แง่คิดกับสังคมค่ะ
ครับผมแพรวาจ้ะในฐานะลูกเป็นยังไงบ้างกับลูกในเรื่องนี้ครับ
ก็เป็นลูกที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อย
บทค่อนข้างดราม่ามากค่ะสำหรับตัวหนูเองที่รับบทเป็นอรุณฉายนะคะ
ครับ
ก็ถือว่า เรียกได้ว่าแทบจะอัปเกรดการแสดงหนูขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งซึ่งเป็นเลเวลที่สูงมากระดับหนึ่งเลยค่ะ
ครับ
เพราะว่ามีทั้งพี่กวางพี่โดและมีแม่ตุ๊กเดินเต็มอีกค่ะ
ครับ
ค่ะ
ต้องรอติดตาม
งั้น ต้องติดตามแล้วก็เดี๋ยวให้น้องทอยฝากถึงละครเรื่องนี้สักนิดนึงแล้วกันค่ะ
ครับผมก็ ตอนแรกว่าตื่นเต้นแล้วนะฮะตอนนี้ตื่นเต้นกว่าเดิมอีกนะ ครับผมก็ฝากนะครับ GMM25 นะครับ 20:10 พรุ่งนี้เป็นตอนแรกนะครับ ก่อนอรุณจะรุ่งนะครับ แล้วก็ทางแอปพลิเคชันวิวด้วยนะครับ
ค่ะ และนี่คือนักแสดงของเรานะคะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ